กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับโชว่า Showy หมีจอมขี้เกียจนะครับ คลิปวันนี้ผมต้องขออภัยมากว่าทำแจ้งเรื่องกิจกรรมช้า แต่ว่า รวมเซิร์ฟจะรวมวันจันทร์นี้นะครับ ซึ่งก็แปลว่าวันที่ผมลงคลิปนี้คือวันเสาร์เนี่ยเท่ากับคุณมีเวลาเข้าเกมคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ 2 วันนี้เท่านั้นนะครับ และผมไม่อยากให้พลาดกิจกรรมนี้อย่างมากเลยนะ ก็คือคลิปนี้จะมาแจ้งทุกท่านว่าแบบใครจะรอเข้าเกมหลังรวมเซิร์ฟอย่าเพิ่งรอรีบเข้าเกมตั้งแต่วันนี้เพราะตอนนี้มีกิจกรรมแจกของนะครับ อันนี้เป็น ID รองผมนะครับ ซึ่งเป็น ID รองของเกมนี้แต่เป็น ID หลักใน stream ผมงงไหมไม่งงนะฮะอันนี้คือ ID ตัวของตัวที่ชื่อว่าคอนิกครับที่ไม่ค่อยได้เข้าเกมบ่อยๆครับท่านผู้ชม นะ ตัวนี้คือตัวที่ผมไปทำคลิปช่วงมือใหม่ไอเล่นพระเวทคือตัวนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็จะมีตัวรูนอยู่ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกที่เหลือก็จะเป็นตัวที่กดแพ็คมาแต่ก็ไม่ได้เล่นสักทีอะไรประมาณนี้นะครับ ที่วันนี้จะมาโชว์ก็คือ ของแจกนะ เพราะว่ามันค่อนข้างตึงจ้าดเลยแหละครับผม วันนี้ผมน่าจะเข้าตัวนี้ไปนะ เพราะว่าตัวนี้ผมว่าจะรีวิวพอดีนะครับ แล้วก็อันดับแรกนะครับ ของแจกอันดับหนึ่งอยู่ในจดหมายนะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นของรางวัลกิจกรรมฉลองยอดไลค์ใน Facebook ครบ 400 ไลค์นะครับ ก็จะแจกมาบรึมๆแบบนี้เลยนะครับ กดเข้าไปรับก่อนนะลบ หลัง อัปเดตรวมเซิร์ฟนะครับดังนั้นต้องรับก่อนวันจันทร์นี้นะจ๊ะ เบื้องต้นก็คือเนื่องจากมันแจกของมาเยอะเกิน 50 ชิ้นนะครับ ดังนั้นเรากดติ๊กออเนี่ยมันจะไม่รับให้ เบื้องต้นแนะนำว่าให้กดรับเองสักประมาณ20 ชิ้นนะครับ3แถวประมาณนี้นะครับ กดรับเองก่อน วิตายเผื่อ double click ประมาณนี้นะครับ ให้บัสเนเตอร์ พอรับ 20 ชิ้นเราก็จะติ๊กทั้งหมดให้ ตัวนายได้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ครับแจกของกิจกรรม April Fool อันนี้ก็เดือดอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนกันให้บัสเนเตอร์ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ของคนกลับมาเล่นผมยังไม่ต้องรีบรับก็ได้นะครับ โอเค เข้าเกมกันไปดูว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อรับของแจกนี้นะครับ โอเค มาแล้วนะครับ อันดับแรกครับ เราจะต้องไปกันที่เมืองไคปิด้าเลยนะครับ ก็ไปที่เสาวาร์ปเลย นี่นะครับ วิ่งขึ้นมาข้างบนของส่วนของเมืองนะฮะนี่เราจะเจอกับต้นไม้ต้นใหญ่นี่คือกิจกรรมปลูกต้นไม้นะครับของ ไอ้วันปลูกต้นไม้โลกกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่สัปดาห์วันสงกรานต์แล้วครับแล้วผมไม่ได้ทำข่าวนะลืมจริงอันนี้สารภาพเลยว่าลืมต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่ตัวกิจกรรมอ่ะเข้าใจง่ายๆครับก็คือ เดี๋ยวผมลงงูให้ดูหนึ่งรอบก็ได้นะครับอ่ะ
레서스 보호해로 알겠습니다. 정의 정의 나의 적을 떨어져
นี่นะครับท่านผู้ชมพอเราลงดันเนี่ยเราจะได้ไอ้ถุงปุ๋ยมาที่ชื่อว่า fertilizer นะครับ ก็ เก็บมาเยอะๆครับลง1ดันได้1ไอ้ปุ๋ยนี่นะฮะแล้วก็เก็บเวลมอนฟิลตามแบบก็จะมีโอกาส drop เหมือนกันนะครับเก็บสะสมไว้เยอะๆพอเก็บได้ประมาณนึงเนี่ยแล้วก็มาคุยกับต้นไม้นี้ครับผม เลือกเมนูที่2อันนี้ก็จะเป็นเมนูมอบปุ๋ยเพื่อปลูกต้นไม้ให้มันโตขึ้นนะครับผม อย่างตอนนี้ต้นไม้ของเซิร์ฟเนี่ยมาเลเวล7แล้วนะครับก็คือมันเป็น ความเติบโตที่ต้องช่วยกันทางเซิร์ฟเวอร์เพื่อปลูกต้นไม้ให้มันโตขึ้น นะครับถามว่าเราปลูกกันไปเท่าไหร่ก็ดูนี่เลยครับ <laughs> นี่คือรายการส่งถุงปุ๋ยที่ทางเซิร์ฟช่วยกันนะครับก็ณวันนี้ที่อ่านคลิปก็เลเวล7เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกัน อย่างแข่งขันมากนะฮะ ก็ดังนั้นสำหรับพวกเราที่ใครที่ดูคลิปแล้วเพิ่งเข้าเกมมาในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำมีแค่บริจาคปุ๋ย1ปุ๋ยเสร็จจากนั้นรับรางวัลเลยครับ <laughs> รู้สึกผิดจังอ่ะ รับรางวัลนะครับให้เลือกเมนูนี้เลยครับผม Harvest the Grow นะครับ เนื่องจากตอนนี้ต้นไม้โตเต็มที่เราก็จะได้รับผล ตั้ง6ผลนี้เลยครับผม ถามว่ามีอะไรบ้างตัว peak จะอยู่ที่เลเวล1และเลเวล2ครับผมมาดูกันเลเวล1ก่อนเลยนะ นี่ครับของที่เลเวล1ให้คือเหรียญแดงนะครับ500,000นะฮะ แล้วก็ ผงอัพมงกุฎครับผมซึ่งเพียงพอที่จะอัพถึงเลเวล12เลยนี่ครับอัพโชว์เลยนะฮะ3630นี่ครับกิจเดียวไปเลเวล12เลยนะครับ เกตงู 5,000 นะครับใครที่ยังใช้ของงูอยู่คือตีบวกได้ลืมๆเลยนะอย่างตัวนี้ก็ผมก็บวกขึ้นได้อีกนะครับ แล้วก็ผงเพิ่ม rate ตีบวก 1,000 ครับก็เอาไปแจกคู่กับเกตงูครับเพิ่ม rate ตีบวกรับรองปรุดปรุดปรุดแป๊บเดียว20ตีขึ้นของ480แน่นอนบอกก่อนนะครับว่าหลังไกด์อีเวนต์นี้เสร็จผมจะเริ่มทำไกด์ของ480แล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกมีเหรียญฟ้าด้วยปะอ๋อเหรียญฟ้าไม่มีอ๋อมีนี่ นี่ครับ ใบเลือกไวโวล่าเลเวล4เมื่อก่อนกว่าจะทำชิ้นหนึ่งนี่โคตรแพงอันนี้เราหยิบมาเลือกได้เลยครับผม สุดยอดดีจัดๆ1ชิ้นไม่พอครับ ใบเลือกชุด Goddess Demon Level 3 1เซต นะฮะทำเองแพงมากครับแล้วก็อันนี้เกมแจกให้เลย1เซตกิจนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าเกมขี้แจกนะกิจปลูกต้นไม้โลกคือกิจที่แจกเยอะที่สุดของ TOS ต่อปีนะครับดังนั้นกิจนี้ผมถึงบอกว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงและต้องมารับทุกคนนะครับ นี่นะฮะเลเวล1คือได้อาวุธได้ชุดแล้วนะครับเลเวล2ได้อะไร ปรึ้งเหรียญแดงอีก500,000ครับ เหรียญฟ้าอีก100,000ครับแล้วก็ นี่ ใบเลือกอาร์คเข้าตู้ได้อีก1ชิ้นใครที่จะเล่นนักมวย AA แล้วแบบเอ้ย ต้องใช้อาร์คสวิฟนี่ครับเราสามารถมีตัวเลือกอีกหยิบ Arc DY ได้แล้วนะดังนั้นไม่ต้องกลัวครับหยิบไปเลย แล้วก็มาคู่กับใบอัพอาร์คให้เป็นเลเวล10ด้วยนะครับดังนั้นก็น่าจะงอกตัวรองได้เพิ่มอีก1ตัวเลยแหละครับจากกิจกรรมนี้นะ เลเวล3ได้อะไรเลเวล3ได้เหรียญเมอร์นะครับได้ไอ Advanced Eco แล้วก็ใบลง raid ประตู นะครับเหรียญฟ้าอีก100,000แล้วก็ใบลง division อันนี้เอาไว้หาตังค์นะครับผม โอเคเลเวล4ได้อะไร ที่เหลือส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบพวกใบลงดันแล้วครับแล้วก็พวกเหรียญฟ้าเหรียญเมอร์อะไรพวกนี้นะครับก็กดไป ไอ้พวกใบลงดันพวกนี้ไม่มีหมดอายุนะครับดองไว้ได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เลเวล5เลเวล6เนี่ยพวกนี้จะเป็นใบลงดันซะหมดเลยครับ มีเหรียญฟ้าเหรียญทองรวมๆมาด้วยหน่อยนึงแล้วก็มี ใบแรกเกาะไหล่ใบแรกเข็มขัดนะครับระดับ advance ทั้งคู่เลยนะฮะดวงดีก็ได้ออฟตรงสายดวงไม่ดีก็เกลือครับ ใช้โอกาสนี้วัดได้เลยนะ แบบว่าได้เข็มขัดไกลได้เข็มขัดเวทก็ พยายามปรับบิวไปเล่นตามสายที่เข็มขัดหรือเกาะไหลได้มานะครับ อย่างตอนนี้ผมก็ว่าจะปรับอยู่ อาจจะงอกเป็นไกบิวได้1บิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเปิดได้เกาะไหลได้อะไรพวกนี้เป็นออฟอะไรนะ อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเราได้เข็มขัด advance 2อันนะครับ ได้เกาะไหล่ advance 3อันนะครับ แล้วก็จากกิจไอพีฟูแจกต่างหูเลือกคลาสได้1ชิ้นนะครับ อ่ะ ให้คุกกี้เอ้ยไม่ใช่ให้ไอของพวกนี้ทำนายกันนะครับว่า ไกบิวต่อไปผมจะงอกเป็นตัวอะไรนะครับ มาดูเข็มขัดกันก่อนเลยนะ เปิดให้หมดก่อนนะครับ ทั้งเข็มขัดทั้งเกาะไหล่ เข็มขัดกับเกาะไหล่พวกนี้ย่อยไม่ได้นะครับ แต่รีออฟได้เหมือนกับของพวกทั่วไปนะฮะ อ่ะ เลขที่ออกก็คือเข็มขัดเป็น อันนี้เกลือนะครับ <laughs> เข็มขัดเกลือ อ่ะอันนี้เป็นโอ้ทำไมต้องออฟเด็กอะ แต่อันนี้มี Area Attack ครับผม แปลว่าผมรีไปออฟกายภาพได้ เข็มขัดนี้รีไปกายภาพได้อยู่นะครับ มี Dark Meteor ด้วย ไม่ค่อยแย่ใช้ได้อยู่ อ่ะเกราะไหล่ก็เป็น DEX อีกแล้วทำไมมันให้ DEX มาเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้ Spirit Block Area Defense อันนี้ของสาย Support นะครับของ Healer Strength Crit Damage เวท โอ้ Area Defense ทำไมออฟมันจับฉ่ายขนาดนี้คุณ ของแจกมันเกลือเกลือ <laughs> คร่าวๆคือที่ดีคือชิ้นเนี้ยครับ ที่พอดูได้หน่อยรีจาก DEX เป็น Strength แล้วผมจะเล่นสายกายภาพได้ โอเค เท่าที่ดูไอเดียผมน่าจะไปงอกเป็น Scout นะครับ เพราะว่าคน request มาเยอะว่าอยากดู build ของ Scout เขาได้นะฮะ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ID นี้ไม่มีปลดจากัวนะครับ บอกก่อนก็เดี๋ยวไปหา build Scout ที่พอเล่นได้ดีแบบที่ไม่ต้องไอ ใช้ จากัวมานะครับ ซึ่งหายากนะ <laughs> เอาตรงๆคร่าวๆก็ตามนี้ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ ก็แค่มาเดินส่งปุ๋ยให้ต้นไม้นี้หนึ่งปุ๋ย แล้วก็ไปรับรางวัลทั้งหมดนี้ไปเลยครับผม ขอแค่เข้าเกมมารับต้นไม้นี้ภายในวันจันทร์นี้นะครับ คือคุณมีเวลาถึงวันจันทร์3 ทุ่มนะฮะ เข้าเกมมารับให้ทันนะครับผม1 ID 1 ครั้ง จากนั้นไอของที่เรารับมาเนี่ย มันไม่มีวันหมดอายุนะครับ รับมาแล้วก็คือออกเกมแล้วก็รอรวมเซิร์ฟเข้าไปเล่นอีกรอบได้เลยนะครับ อ่ะก็หวังว่าทุกท่านจะไม่พลาดกันนะครับ กิจกรรมนี้แจกของดีจริงๆ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับทุกท่านไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ